สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง PM ford นะครับ เราจะมาสอนวิธีการตั้งค่าระบบ Lane Keeping ในรถยนต์ Ford กันครับ ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง PM ford ให้เราด้วยนะครับ หากใครกดแล้วเนี่ยก็ตามมารับชมกันได้เลยครับสำหรับการตั้งค่าระบบ Lane Keeping นะครับ เราสามารถที่จะจิ้มเข้าไปรูปรถขวามือบนนะครับ มาที่การตั้งค่านะครับ และเลื่อนหาคำว่าช่วยคนขับนะครับ เราจะเจอระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางนะครับ นี่นะครับ ระบบ Lane Keeping นะครับผม ระบบ Lane Keeping เนี่ยก็จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเวลาขับออกไปนะครับ ความเร็วเกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วออกนอกช่องเลนนะครับ โดยที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ย พวงมาลัยนะครับ จะมีการช่วยหักพวงมาลัยให้ลูกค้ากลับเข้ามาอยู่ในช่องเลนเหมือนเดิมนะครับ นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ก็จะมีการเลือกโหมดนะครับ โหมดเนี่ยจะมีให้เลือก สาม โหมดนะครับ คือการเตือนอย่างเดียวนะครับ การช่วยเหลือคือการหักพวงมาลัย แล้วก็ทั้งเตือนและช่วยเหลือนะครับ ความไวของการทำงานนะครับ ก็จะมีให้เลือกอีกนะครับ เช่นสูงเลยนะครับ ปกติแล้วก็ต่ำนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้อีกนะครับผมของการตั้งค่าความไวของระบบ Lane Keeping นะครับผม สำหรับประโยชน์ของระบบ Lane Keeping นะครับ ก็คือสมมุติว่าเวลาเราขับรถออกนอกเลนนะครับ อาจจะเสียสมาธิกับการขับ หรือว่าการที่เราอาจจะเกิดการหลับในนะครับ ก็จะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เพราะว่าสมมุติว่าเราหลับในแล้วรถเบนออกไปนอกเส้นทางเนี่ยก็จะช่วยดึงกลับมาให้อยู่ในเลนให้ด้วยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับระบบที่ผมพามาชมในวันนี้นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM ford ให้เราด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ